สวัสดีครับนาโนเคนะจะมานะครับวันนี้มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับเป็นรถมิตซูบิชิสตาร์ด้านะครับปี2000นะครับเครื่อง2อ0 0นนะครับตอนครึ่งมาเดี๋ยวผมพาไปดูสีนะครับ สีสันโดยรวมก็มีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับแต่รถไม่ผุนะครับแต่สีมีริ้วรอยบ้างนะครับพอดีรถสีน้ำเงินนะครับสีค่อนข้างจะทึบหน่อยก็จะ,จะมองยากนิดนึงนะครับเรื่องริ้วรอยแต่ก็มีริ้วรอยครับ ก็รวมๆถือว่าเขาไล่เข้าสวนผมว่าโอเคอยู่นะครับรถยืนทรงค่อนข้างดีเดี๋ยวผมพาไปดูภายในก่อนนะครับอ่าภายในนะครับค่อนข้างดีนะครับคอนโซลไม่แตกไม่บวมนะครับนะครับลรื่นมงลรือน,นไม้ดีนะครับเข็มไม้ใช้ได้หมดนะครับ ก็ตรงโซนกลางถือว่าได้นะครับไม่น่าเกยียดทุกอย่างตามอายุนะครับพุงมาลัยยังได้พุงมาลัยเดิมนะครับเบาะนะครับไม่ขาดนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเดี๋ยวผมจะพาดูซุ้มประตูก่อนนะครับซุ้มประตูเนี่ยค่อนข้างเดิมนะรถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับตัวนี้ที่บอกลมยางอยู่นะครับบาร์โค้ยังอยู่ นะครับสีเคยอาบมาทีแล้วโอ้แต่รถอดยุ่นน้ำขนาดนี้นะครับก็อกพิจารณากันเอานะครับซอกประตรงประตูถือว่าเดิมนะครับไปเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งอ่าน,นี้เป็นอีกฝั่งนึงนะครับทางด้านคนนั่งนะครับปรต้งประซูถือว่าพอได้ไม่น่าเกียดนะครับไม่แตกไม่บวมนะอมแอร์เย็นนะครับเพลงมีฟังนะครับแผงกุ้งแผงเกียร์ดี นะครับบอกไม่ขาดนะครับทั้งซ้ายและขว,วาพื้นบระดงบันไดใช้ได้พื้นพรมสะอาดนะครับแผงหลังคาก็โอเคนะครับสะอาดใช้ได้ไม่น่าเกียดนะครับใครหาเข้าไล่ข้าสวนอ่านี้ช่วงบอกแคปนะครับบอกแคปไม่ขาดนะครับ ครับทั้งซ้ายแล้วกวาอ่าดูนะครับพื้นพรมดีนะครับสะอาดดีอ่าตอนนี้เรามาดูซองด้านคนคน,นั่งมั่งนะครับเดิมนะครับนี่รอยจิกเดิมตะเข็บเดิมนะครับรถไม่มีความนะครับอ่า ดาวตรงประตูซอกเดิมก็พูดถึงแล้วโครงสร้างค่อนข้างดีนะครับแผงประตูก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่แตกไม่ยุบไม่โยนแต่ก็มีบ้างนะครับนิดหน่อยต้องว่ากันตามอายุนะครับตามราคาด้วยนะครับโดยรวมภายในถือว่าพอได้ไม่น่าเกียดนะครับเนี่ยสีก็มีริ้วรอยอย่างที่ผมบอกนะเอาไปปั่นเงาหน่อยก็จะขึ้นน่ารักกว่านี้นะครับแต่ผมไม่ไม่ได้ปัน่น นะครับก็จะมีริ้วรอยเพราะรถใช้งานนะครับแล้วเป็นรถสีทึบๆดำน้ําเงินอะไรพวกนี้ยก็จะมีริ้วรอยอย่างนี้นิดๆหน่อยๆมีถ้าถ่ายไกลๆเรามองไม่เห็นนะครับถ้าถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ยพยายามจะให้เห็นกันนะครับแต่ว่าบุบเบิบไม่มีนะอ่าแบบเป็นผุไม่มีก็ทรงก็สีดีนะครับแห้งๆแล้วผมไม่พ่นด้วยนะครับเพราะว่าไม่พ่นเนี่ยจะเห็นหมดนะครับส่วนใหญ่เวลาซื้อรถผมชอบก็สีที่ไม่พ่นนะครับอันนี้พ่นมาก็สวย เลขสี่คมชัดนะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องแต่ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับนี่นะครับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับขันนงคันหน้าเดิมนะครับเป็นอาร์คมชัดรถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับเนี่ยไม่ตาคมชัดนะครับแก้มเดิมนะครับนี่นะครับซอกเดิมนะครับพอจิ้งลิดเดิม สติกเกอร์เดิมมันอยู่นะครับมีสูมิีิีนี่นะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คตรงซุ้มอยู่ครบนะครับถือว่าโอเคนะครับวันนี้นะครับห้องเครื่องพอได้ไม่น่าเก็บนะครับเครื่องก็แห้งๆมองง่ายนะดูแล้วก้ช่วยกันพิจารณาด้วยนะครับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับแบตเบิร์ดก็ถือว่ายังใช้ได้อีกนานนะครับ ว่าน้ําเปลี่ยนมาแล้วนะครับน้ำน่าจะเป็นว่าน้ําใหม่แล้วนะครับฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมนะตัวน,นี้นะแต่เคยทําสีมาแล้วอาบน้ํามานานแล้วครับไอ้รถพวกนี้ต้องอาบอยู่แล้วแหละนะครับอายุนานม,มันเยอะแหัดแด็มกันร้อนนี่ของเดิมนะยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับไาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูกันไฟสัญจงสัญญาณขึ้นหมดนะครับ เครื่องีอเดียวก็โอเคนะเครื่องยังถือว่าใช้ได้ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับกลับมาห้องเครื่องกันอีกทีนะครับเครื่องมาเดินประมาณนี้นะครับเก็บเครื่องก็ประมาณนี้ก็เครื่องพิจารณากันด้วยนะครับเพื่อนในช่องนะครับหรือใครที่คิดว่าจะซื้อเขาอะไรเขาส่วนก็เครื่องก็ประมาณนี้เพราะว่าตามอายุเขาทุกอย่างมันตามสภาพ นะครับเรี่ยงเครื่องก็ค่อนข้างยังใช้ได้นะครับอย่างนี้ถือว่าไม่แตกนะครับเรื่องไม่มีไอนะครับไม่พ่นไม่ไอ,อ้เป็นถือว่าพอได้นะครับไม่อเอาใคร ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับเครื่องเย็นถือว่าเดินไม่สะบ,บัดนะครับอาจจะมีเช้าเช้าบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานแหละครับเพราะว่าฟอ,องโซล่าบางทีมันเก่านะครับก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆที่ว่าเช้าจะทัดมายัางมีนิดๆหน่อยนะโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับไม่น่าเก็บก็ประมาณนี้นะครับก็เจ้าสตาร์ด้านะครับ ปี2,000เครื่อง2 0 0 5นะครับโดยรวมสภาพโดยรวมก็ประมาณนี้สีสันมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับราคาหลักหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นบาทนะครับสนใจก็ทักมานะครับใน YouTube ก็ได้นะครับ n าโนเคยุชานะครับหรือว่าใน f c e e o o o นะครับนาโนเคนะครับก็ได้นะครับก็เดี๋ยวจะลงราคาไปลงราคาไว้ใต้คลิปให้นะครับก็ฝากไว้ด้วยอีกหน่งันนะครับฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นรถอะไรนะครับก็ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ